เก้ามาเชียร์ปี ปีหกแปดนี่ พ่อสิคิดให้ แม่นที่สุดแล้วก็สิให้ เลขชุดนี้ อย่าง
ครับ
ให้มันแปะยี่สิบ งวดแล้วไปสิเขาเลขชุดเด้อ
สาธุ ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับผมเอาคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะ พ่อไพบูลย์ครับผม ว่าหันเพิ่นกับฝันได้สองเก้าเก้าสองครับพี่น้องเนาะเสียดายครับผม สองเก้าเก้าสองเป็นอาเลขสองตัวที่เป็นคู่ทางก็ว่าได้ครับพี่น้องเนาะสองเก้าเก้าสอง ครับผม ครับ ถ้ามีศูนย์มากก็ถือว่าเฮอยู่ครับผมเพิ่นฝันต่องวดครับงวดว่างหันเพิ่นให้สองเก้า ครับ งวดนี้สิเป็นเลขคำนวณก่อนเด้อครับพี่น้องเพราะว่าหลังเลขออกปุ๊บพ่อก็ โทรมาเลยครับพี่น้องเนาะเพิ่นมีที่เด็ด รัฐบาลไทยงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมมา ฝากพี่น้อง เอฟ ซี มาสู่พี่น้อง เอฟ ซี ก็ลองเบิ่งไปนำกันเด้อครับผม เพื่อได้โชคได้ลาภครับพี่น้องเนาะกับแนวทางตัวเลขกับพ่อไพบูลย์ครับผมเพิ่นก็ถือว่าเป็นเซียน อ่าเลขปักหลักครับพี่น้องเนาะ บนเป็นบนล่างเป็นล่างครับผมเน้นตรงๆครับ เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพ่อไพบูลย์ เก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผม เช่นเคยครับพี่น้องชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ครับพี่น้องเนาะ สู่กันต่อเด้อครับพี่น้องสู่กันต่อตามกันต่อเช่นเคยครับพี่น้องเนาะแนวทางรัฐบาลไทยไปรับชมรับฟังกันเลยครับ พ่อครับเก่ามาเชียร์สวัสดีพ่อไพบูลย์ครับผม
ครับสวัสดีปีใหม่เก่ามาเชียร์ครับผม
ครับพ่อ สวัสดีปีใหม่เช่นกันเด้อครับพ่ออยู่ดีไม่แห้งครับพ่อ ครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ
ครับครับผม ครับผม
ร่ำรวยร่ำรวยพ่อปีนี้ครับ
ครับก็ก่อนอื่นเนี่ยพ่อไพบูลย์ก็ขอสวัสดี เอฟ ซี พ่อไพบูลย์นะครับเด้อ ครับขอสวัสดีอาจารย์ เพราะว่าสิเป็น พ่อหลองบ่
ครับพ่อ
พ่อหลองพ่อสำเนียงบ่
มีหลายเซียนครับผมแมน
แล้วก็ เออ พี่ประกาย พ่อประเสริฐ
ครับ
พ่อสุพรรณ
ครับ
หมู่นี่เนาะครับเนาะ
ครับ
กับ เอฟ ซี ของพ่อไพบูลย์ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นะครับได้ปีหกแปดนี่ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆคนทุกๆท่านทุกๆเซียนนะครับเด้อ
ครับพ่อ สาธุครับผม
ครับใจใจจริงของพ่อไพบูลย์ครับผม
ครับ
เอาครับเริ่มเลยครับเลขไทยครับเลขสูตร
คือว่างวดนี้เด็ดเล่นบ่พ่อ
แมนครับผม
ครับ
ปีเด้อเก้ามาเชียร์ปี ปีหกแปดนี่ พ่อสิคิดให้ แม่นที่สุดแล้วก็สิให้ เลขชุดนี้ อย่าง
ครับ
ให้มันแปะยี่สิบ งวดแล้วไปสิเขาเลขชุดเด้อ
อ่าถูกครับ ต่อเนื่องเลยเนาะพ่อเนาะ
พ่อสิเฮ็ดเต็มที่ได้ครับขึ้นเวทีปีหกแปดดีครับผม
ครับผม ครับพ่อ นี่แหละครับผม
มันสิมีเลขดับหลักสิบครับเลขไอ้แต้มสิบหน่วยน้ำเด้อครับเด้อ
ครับพ่อ
เอาครับเด่นมากครับเจ็ดกับเก้าครับ
เด่นมาก เจ็ดกับเก้า
อันนี้บนโดยเฉพาะเด้อเก้ามาเชื่อเด้อ
ครับผมเด่นบน
เลขประกบครับผม
ครับ
หนึ่งสองสามสี่
หนึ่งสองสามสี่
พ่อสิจัดให้สี่ชุดเนาะ
ครับผม
เจ็ดสองเจ็ดสี่
เจ็ดสองเจ็ดสี่
เก้าสองเก้าสี่
เก้าสองเก้าสี่
ครับคือเก่าละเก่ามาเชื่อเอ้ยพ่อก็เป็นนักคำนวณนักคำนวณทุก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 คนทุกทุกท่านต้องมีเลขดับเนาะ
ครับผม
ต้องมีเลขดับพ่อจะให้ดับเฉพาะหลักสิบเด้อ
ครับ
ดับหลักสิบบนอย่างเดียวครับดับคูเงินดับแต้ม เอ้ยเริ่มงวดเริ่มตั้งงวดนี้นะครับเด้อ
ครับพ่อ
เอาครับดับหลักสิบบนครับหก
ดับ ครับหก
ครับดับตัวเดียวนี่แหละครับคือหกไปหลักร้อยหลักหน่วยได้เด้อครับเด้อให้
ดับหลักสิบ
เอฟ ซี พอไปบุญเข้าใจตามนี้นำเด้อครับเด้อ
ครับผม
เอาครับก็มาเชื่อครับดับแต้มสิบหน่วยเด้อต่อไป
ดับแต้ม สิบหน่วย
เออสิบหน่วยบนดับเออคู่ชุดนั่นแหละครับงวดนี้ดับหกแต้มครับผม
ดับหกแต้ม
ครับหกแต้มที่มีเลข เลขดังต่อไปนี่ได้นะเออก็มาเชื่อครับศูนย์หกหกศูนย์
ศูนย์หกหกศูนย์
หนึ่งห้าห้าหนึ่ง
หนึ่งห้าห้าหนึ่ง
สองสี่สี่สอง
สองสี่สี่สอง
กับอีกชุดหนึ่งสามสามครับ
สามสาม
นี่ได้นะไอ้เก้ามาเชื่อเพราะว่าหกเจ็ดชุดนี่ มันสิบ่มาเลยเด้
ครับพ่อ
เป็นร้อยงวดเลยเด้สูตรนี่มันสิบ่มาเลยสูตรดับแต้มสิบหน่วยนี่หกหกชุดนี่อย่าไปซื้อครับข้างบนอย่างเดียวเด้อครับเด้อ
แต้ม โอ้ ครับ ครับพ่อ
บนอย่างเดียวครับ ใครอยากได้สูตรใด ดับแต้มสิบหน่วยก็อันสองตัวล่างออกอีหยังนั่นล่ะบวกกันไปโลดแล้วก็ดับคือดับแต้มสิบหน่วยครับผมข้างบนอย่างเดียวครับ
โอ้ครับพ่อ
งวดที่แล้วออกสองหนึ่งมันบ่ล่ะก็ดับสามแต้ม
ครับพ่อ ครับ
ดับสามแต้มก็มีศูนย์สามสามศูนย์แล้วก็ไอ้หนึ่งสองสองหนึ่ง ไอ้งวดที่แล้วเด้นี่
ครับผม
นี่คือดับสามแต้ม เอาครับเริ่มเริ่มข้างล่างเลยครับผมเก้ามาเชียร์ครับ
ครับพ่อ
เด่นหกกับแปดครับ
เด่นล่างหกกับแปด
จัดให้สี่ชุดครับผมหกสองหกห้า
หกสองหกห้า
แปดสองแปดห้า
แปดสองแปดห้า
ครับผมสองตัวนี้ไม่เห็นตัวหนึ่งแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม
ครับ หกสองหกห้าแปดสอง แปดห้าครับผม
แมนครับ
สองตัวนี้ต้องมีให้เห็น หกกับแปด ครับ นี่แหละครับพี่น้องเนาะล่างมันมีแต้มดับมั้งพ่อ ไม่มี
บ่ครับเฮ็ดแตะบนอย่างเดียวครับผม
ครับผม นี่นะครับเอา ลองเบิ่งครับผมสำหรับสูตรใหม่ สูตรนี้เดินมายาวนะครับผมพ่อก็จะให้เดินต่อ เต็มที่ครับพี่น้องเนาะเพราะว่าจะยี่สิบงวดนะครับพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งพิจารณาไปน้ำกัน ครับต้อนรับปีใหม่ศักราชใหม่ครับพี่น้อง ครับ
ครับผม
เอา เก้ามาเชียร์กับสิรบกวนพอไพบูลย์ส่ำนี้เด้อครับพ่อ
ครับก็ให้อวยพรให้เก้ามาเชียร์น้ำเชื่อพารวยครอบครัวพ่อแม่พี่น้องอยู่ดีไม่แห้งนะครับเด้อสวัสดีครับ
ขอบพระคุณพ่อไพบูลย์ ครับสวัสดีครับผม เอาครับพี่น้องครับผม เลขพ่อไพบูลย์ครับพี่น้องเนาะ ครับ พิจารณาไปน้ำกันครับพี่น้องเนาะ ครับบ่หลายคูเด้อครับพี่น้องเน้นๆแล้วก็ พอมีเลขดับมาฝากพร้อมครับ เด่นบนเจ็ดกับเก้าครับผม ตัวประกบหนึ่ง สอง สาม สี่ครับ ชุดสองตัวมีเจ็ด สอง เจ็ด สี่ เก้า สอง เก้า สี่ครับผม ครับ พอจะบ่ทันเน้นครับพี่น้องเนาะจะค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่ง ดับบนหลักสิบนี่ก็เอาอยู่มายาวนานครับพี่น้องเนาะตามที่พอว่าในคลิปงวดนี้ได้หกเด้อครับผม ดับสิบบนหก ไปร้อยไปหน่วยได้ครับผมหก ดับแต้มรวม บนหกครับผม เลขที่ร่วมกันได้หกครับพี่น้องเนาะก็จะมีศูนย์หก หกศูนย์ หนึ่งห้าห้าหนึ่งครับผม สองสี่สี่สอง สามสามครับผมครับนี่แหละครับพี่น้องเนาะ ครับดับหก แล้วก็ แต้มล่างครับผมก็จะเป็นเด่นล่างก็จะเป็นหกกับแปดครับพี่น้องเนาะเด่นล่างหกกับแปด สองตัวล่างหกสอง หกห้า แปดสอง แปดห้าครับผมนี่คือแนวทางเลขพ่อไพบูลย์ปล่อยต่องวดได้อครับผมหลังเลขออกเลยครับพี่น้องเนาะสูตรนี้พอจะพาพี่น้องซี่เดินยาวสักยี่สิบงวดครับผมสมความหวังตั้งใจของพอเอาท้ายคลิปนี้ก็มาเชียร์กับขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีเด้อครับผมที่เขามารับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับเก่ามาเชียร์ก็ขอให้ มีความสุขเลยครับโชคดีครับพี่น้องเนาะถูกหวยและเงินไปนำกัน สิบเจ็ดมกราคมหกสิบแปดสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ